แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถือว่าทำให้แฟนบอลน่าจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นไม่น้อยจากการพัฒนาที่ดีขึ้นในพื้นที่ สาม ตำแหน่ง และแม้พวกเขาจะชนะเพียง สอง จาก ห้า เกมพรีเมียร์ลีก แต่ยูไนเต็ดก็ยังพอมองเห็นสัญญาณความก้าวหน้าอยู่บ้างจนถึงตอนนี้ หลอบรั้วปีศาจแดงประจำเช้าวันอังคาร เริ่มต้นที่ชุดคำโปรยหัวของซามูเอล ลักเฮิร์ตซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าหัวข่าวดังกล่าวนี้จะมาจากตัวของเขา ผู้ซึ่งรับรู้กันดีว่าค่อนข้างจะเขียนอะไรที่ไม่เป็นบวกกับปีศาจแดงภายใต้การทำงานของเอริก เทนฮากมากสักเท่าไหร่นักอีกทั้งยังเคยโดนเอริก เทนฮากสั่งแบนออกจากห้องเพรสก่อนเกมมาแล้วช่วงหนึ่งจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นแล้วในแง่หนึ่งการที่คนข่าวซึ่ง job หลักคือการก่อติดข่าวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างซามูเอล ลักเฮิร์ตมองว่าปีศาจแดงของเอริก เทนฮากหลังผ่านมา ห้า เกมลีกที่ชนะแค่ สอง เกม แต่กลับมีแนวโน้มความก้าวหน้าให้เห็น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามุมมองของคนข่าวรายนี้นั้นมองไว้ว่าอย่างไรซามูเอล ลักเฮิร์ตเริ่มต้นว่าฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬาที่ซับซ้อนครับ ข้อเท็จจริงชัดเจนคืออันดับในตารางที่แมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ สิบเอ็ด ทว่าในรายละเอียดสำคัญที่น่าสนใจก็คือจาก ห้า เกมดังกล่าวทีมของเอริก เทนฮากพลาดโอกาสทองไปมากถึง สิบเจ็ด ครั้ง เฉลี่ยแล้วตกเกมละ สามจุดสี่ ครั้ง และตัวเลขในส่วนนี้ถือว่าสูงที่สุดของทั้งลีกหลังผ่านมา ห้า เกม มากกว่าอันดับ สอง อย่างแอสตันวิลล่า ห้า ครั้ง โดยเจาะจงลงไปในรายละเอียดจากตัวเลขพลาดโอกาสทอง สิบเจ็ด ครั้งนั้นผู้เล่นที่พลาดเยอะสุดก็คืออเลฮันโด กานาโชและโจชัวเซิร์กเซ่ที่พลาดโอกาสทองไปคนละ สี่ ครั้ง นอกจากนั้นคือบรูโน่ เฟร์นันเดส สาม ครั้ง และลิซานโด มาร์ติเนส สอง ครั้ง กับอีกหนึ่งครั้งที่เป็นโอกาสทองซึ่งมาจากความผิดพลาดของคู่แข่งซามูเอล ลักเฮิร์ตยังลงลึกในรายละเอียดแจกแจงโดยว่าโอกาสทองทั้งหลายจาก สิบเจ็ด ครั้งนั้นก็จะมีเช่นจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งของบรูโน่ เฟร์นันเดสในเกมกับฟูลแลมรวมถึงโอกาสในเกมเดียวกันจากเมสันเมาส์และอเลฮันโด กานาโชไปจนถึงลูก half volley ของอามัดเดียโลในเกมกับไบรตันและมาจนถึงลูกตามน้ำชนคานของอเลฮันโด กานาโชกับลูกขึ้นโหม่งจ่อๆของมัตไทเดลิกในเกมล่าสุดที่เสมอกับคริสตัลพาเลซเป็นต้นโดยลักเฮิร์ตชี้ว่าจุดนี้มันสะท้อนเห็นถึง part ที่ดีขึ้นในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำของทีมเช่นเดียวกับการที่ทีมสามารถรักษา clean sheet ได้ติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีก่อนขณะเดียวกันลักเฮิร์ตยังชี้เห็นถึงความแตกต่างจากเกมล่าสุดที่พบกับคริสตัลพาเลซจากเดิมการพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเมื่อราว สี่ เดือนก่อนปีศาจแดงของเอริก เทนฮากนั้นถูกคู่แข่งสร้างโอกาสเข้าทำใส่มากถึง สิบแปด ครั้งทว่าในเกมล่าสุดที่ผ่านมาทีมของเอริก เทนฮากสามารถจำกัดโอกาสเข้าทำของพาเลซลงมาได้ครึ่งหนึ่งและยังสามารถจำกัดพื้นที่การเล่นของคู่แข่งให้น้อยลงเมื่อเทียบกับสัดส่วนจากการเจอกันครั้งล่าสุดนอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบภาพกว้างให้เห็นชัดมากขึ้นด้วยว่าทีมของเทนฮากดีขึ้นเมื่อนำเอาสถิติจากการเล่นในพรีเมียร์ลีก ห้า เกมแรกสุดเมื่อซีซั่นก่อนมาเทียบวัดกับฤดูกาลปัจจุบันจากเดิมซีซั่นก่อนใน ห้า เกมแรกปล่อยให้คู่แข่งได้ลุ้นทำประตูเข้าใส่มาถึง เจ็ดสิบหก ครั้งกลายมาเป็นตัวเลขที่ลดลงเหลือ ห้าสิบ ครั้งจาก ห้า เกมลีกปัจจุบัน เท่ากับเฉลี่ยแล้วตกเกมละ สิบ ครั้งซามูเอล ลักเฮิร์ตอ้างอิงแหล่งข่าวของเขาที่ระบุว่าใกล้ชิดกับภายในสโมสร และเห็นการฝึกซ้อมต่างๆมาพอสมควร น่าจะพอมองเห็นและมองออกถึงเป้าหมายที่เอริกเทนฮากต้องการหลักๆ คือ ความกระชับและประสิทธิภาพ โดยมีชุดคำอธิบายว่าเกมของปีศาจแดงในเวลานี้เกือบจะสามารถทำได้ดีมากๆแล้ว ในการเล่นเกมป้องกันเต็มรูปแบบ โดยการครองกระแสเกมไว้ด้านบน ตามนิยามที่เอริกเทนฮากชอบพูดเรื่องการเล่นแบบ proactive โดยมีหลักฐานก็คือจากทั้งเกมลีกที่ผ่านมา ทีมของเอริกเทนฮากถือครองเปอร์เซ็นต์การครองบอลหลังจบเกม เก้าสิบ นาทีมากกว่าคู่แข่งทั้งหมด พร้อมทั้งเกมล่าสุดที่ครึ่งแรกมีสัดส่วนครองบอลมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อีกจุดหนึ่งซึ่งลักเฮิร์ตระบุว่าดีขึ้นชัดเจนนั่นคือ เรื่องของอาการบาดเจ็บผู้เล่นโดยเฉพาะแนวรับ ซึ่ง ห้า เกมลีกที่ผ่านมาแบ็กโฟร์มีความมั่นคงมากขึ้น ภายใต้นักเตะหน้าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง สลับหน้าไปบ่อยเหมือนอย่างซีซั่นก่อน โดยยืนพื้นที่ดาโล มาซาวี มาติเนสและเดลิก ซึ่งรายหลังนี้ก้าวขึ้นมายึดตัวจริง หลังจากที่แฮร์รี่แม็กไกวร์มีผลงานไม่ค่อยดีนักในเกมพบกับไบรตัน แล้วก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจด้วยนะครับว่า เหตุผลที่เราได้เห็นเอริกเทนฮากกล้ามากขึ้น ในการที่จะจัดตัวแดนกลางแบบเปลี่ยนส่วนผสมผู้เล่น โดยเฉพาะการให้โอกาสคริสเตียนเอริกเซนลงสนามที่ถูกมองว่า ตัวของเอริกเทนฮากดูค่อนข้างสบายใจที่จะหยิบใช้งานมากกว่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเกมในซีซั่นนี้ที่คริสเตียนเอริกเซนได้ลงเล่นก็เห็นชัดถึงอิทธิพลที่เขามีต่อเกมในสนามของทีมที่มีส่วนอย่างมาก ในการทำให้ทีมมีกระแสการครองเกมของทีม โดยจุดนี้ตามที่ลักเฮิร์ตชี้ไว้ คือน่าจะมาจากการที่เอริกเทนฮากมีแผงแนวรับที่ตัวเขาไว้วางใจได้มากขึ้นทำให้เขาจึงกล้าพอจะปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในแดนกลางไปตามเกมที่เจอ ซึ่งจะผิดจาก สอง ฤดูกาลแรกที่เอริกเทนฮากแทบจะไม่ค่อย rotation ทีมเลยถ้าไม่จำเป็น เนื่องจากศักยภาพของตัวผู้เล่นมีความพร้อมมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานั่นเอง โดยสรุปแล้วจากสิ่งที่ซามูเอลลักเฮิร์ตเขียนมานั้นเขามองว่า ตอนนี้ทีมของเอริกเทนฮากได้เคลียร์ปัญหาพื้นฐานที่ไม่ควรเกิดขึ้นไปได้พอสมควรแล้ว และปัญหาที่เหลือในเวลานี้เป็นปัญหาในเชิงฟุตบอลเท่านั้น ไม่ได้เป็นเรื่องจุกจิกเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา และหลักๆเวลานี้การสร้างโอกาสเข้าทำเป็นเรื่องที่แฟนบอลสามารถวางใจได้แล้วว่า ทีมสามารถสร้างการเข้าทำได้แล้ว ที่เหลือก็คือการแก้ในส่วนของรายละเอียดความเฉียบขาดในการจบสกอร์ก็เท่านั้น ต้องบอกว่าทิศทางของสกู๊ปข่าวในรอบวันที่ผ่านมาจากทางแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวไม่ใช่แค่ซามูเอลลักเฮิร์ตเพียงคนเดียวนะครับที่เขียนไปในแนวทางที่เป็นเชิงบวกต่อเอริกเทนฮากและลูกทีม โดยนอกจากลักเฮิร์ตแล้วก็ยังมีซีเวนเลลสตันที่เขียนพาดหัวตัวใหญ่เลยว่าเกมกับคริสตัลพาเลซนั้นถือเป็นเกมที่เอริกเทนฮากใช้เกมของทีมตอบโต้เสียงวิจารณ์ได้พอสมควร โดยเฉพาะเสียงวิจารณ์เรื่องรูปทรงการเล่นที่ตอนนี้ชัดเจนแล้ว ในแง่ที่ใครจะไปว่าว่าทีมของเอริกเทนฮากไม่มีแนวทางหรือรูปทรงไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจในส่วนนี้นะครับเพราะเนื้อหาที่ซีเวนเลลสตันเขียนนั้นอาจไม่ตรงใจแฟนบอลบางส่วนที่อาจมองหรือคิดประมาณว่านี่ดีแล้วอย่างนั้นหรอ แต่เนื้อหาที่ซีเวนเลลสตันเขียนไว้มีดังนี้ครับเขาชี้ว่าเกมกับคริสตัลพาเลซสิ่งที่เห็นชัดเจนจากทีมของเอริกเทนฮากมีการดันลายแนวรับให้สูงขึ้นอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นเกม และมีการใช้ลิซานโดมาร์ติเนสในการสั่งลายแนวรับให้เล่นในรูปแบบที่ถูกต้อง หลักๆแล้วสิ่งที่ซีเวนเลลสตันพยายามจะสื่อก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับเอริกเทนฮากมักพูดเสมอถึงนิยามการเล่นในอุดมคติของเขาว่า อยากให้ทีมเล่นแบบก้าวหน้าโดยครองเกมกดคู่แข่งผ่านพื้นที่ตั้งแต่กลางสนามขึ้นไปด้านบนและคุมกระแสเกมแดนกลางให้มากโดยเกมกับพาเลซนั้นแม้โครงสร้างการเล่นอาจจะยังไม่ได้ดีในระดับที่พูดได้ว่าสมบูรณ์แบบแต่มันก็มีสัญญาณของความพยายามบางอย่างที่ต้องการจะสร้างรูปแบบขึ้นมาจากหลักการนี้นอกจากนั้นซิเวเลลสันยังชี้ว่าเชฟการเล่นของปีศาจแดงเวลานี้ดูมีระเบียบวินัยดีขึ้นการเล่นมีความรัดกุมและยากที่คู่แข่งจะลำเลียงบอลเข้าแดนสุดท้ายอีกทั้งการเก็บบอลจังหวะสองก็ดูจะทำได้ดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาย้ำนะครับว่ามาตรฐานการเปรียบเทียบที่ซิเวเลลสันนำมานั้นก็คือการเปรียบบริบท ห้า เกมลีกในซีซั่นนี้กับเกมส่วนมากของทีมที่เล่นในฤดูกาลก่อนจึงสามารถพูดได้ว่ามันดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีถึงขั้นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนไม่ต้องปรับอะไรอีกแล้วนอกจากนี้ซิเวเลลสันยังชี้จุดที่คล้ายกันกับที่ซามูเอล ลักเฮิร์ตเขียนไว้นั่นคือการที่เอริกเทนฮากมีแผงแนวรับที่ชัดเจนว่าใช้งานได้ต่อเนื่องซึ่งต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เกมในภาพรวมของทีมทั้งสนามมีเสถียรภาพมากขึ้นพร้อมกันนี้ยังมีการวิเคราะห์ด้วยว่าหากเวลาผ่านไปแล้วยิ่งแนวรับของทีมมีหน้าตาชัดเจนลงสนามลงเล่นต่อเนื่องผลดีสูงสุดน่าจะไปตกอยู่ที่อังเดโอนาน่าที่นอกจากเขาเองจะได้เล่นกับแผงแนวรับที่สร้างความมั่นใจได้แล้วทีมจะสามารถเก็บเกี่ยวประโยชน์จากจุดเด่นเรื่องการเป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่จากอังเดโอนาน่าได้เพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมทว่าบทความของซิเวเลลสันเขาก็ยอมรับครับว่าการที่ได้เล่นในแนวทางที่เป็นไปในเกมกับพาเลซมันทำให้ทีมของเอริกเทนฮากครองเกมครึ่งแรกได้มากกว่าแบบสมบูรณ์แต่การรักษาแนวทางที่พวกเขาเล่นในครึ่งแรกที่เซลเฮิร์ตพาร์คนั้นมันก็ต้องยอมรับครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปทำในเกมเยือนได้บ่อยๆทว่านี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ได้เห็นทีมของเอริกเทนฮากเริ่มที่จะทำมันให้เห็นมากขึ้นซิเวเลลสันปิดท้ายว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเล่นด้วยแนวรับที่สูงกว่าได้อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครพวกเขาก็จะควบคุมเกมได้มากขึ้นและก็จะนำไปสู่การที่มีโอกาสชนะเกมมากขึ้นพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องซึ่งเป็นเรื่องน่าโล่งใจหลังจากเริ่มต้นได้ไม่ดีปิดท้ายกันที่ความเห็นน่าสนใจจากปาทริกเวียร่าที่ออกมาพูดถึงกรณีมาคัสแรชฟอร์ดเรื่องภาษากายที่แสดงออกมาหลังเกมพบกับพาเลซโดยระบุว่าเรื่องของเกมผมคิดว่าพาเลซคงพอใจได้กับผลเสมอเมื่อภาพรวมเกมยูไนเต็ดสร้างโอกาสเข้าทำได้เยอะการเล่นกับยูไนเต็ดที่มีเป้าหมายในสี่อันดับแรกแล้วคุณเสมอได้ก็ถือว่าน่าพอใจส่วนในฝั่งของยูไนเต็ดพวกเขาขาดสัญชาตญาณในพื้นที่สุดท้ายและขาดความคงเส้นคงวาพวกเขาสร้างโอกาสที่จะเป็นประตูได้อย่างน้อยก็มากกว่าหนึ่งครั้งแต่พวกเขาทำไม่ได้ผมจึงมองว่าทีมของเอริกเทนฮากขาดความเด็ดขาดขาดการแข่งขันในแง่ที่ไม่มีใครจะก้าวขึ้นมาแบกรับภาระตรงนี้ได้เมื่อถึงเวลาจำเป็นพวกเขาเล่นฟุตบอลที่ดีนะแต่ที่สุดแล้วการขาดความกดดันในพื้นที่ตัดสินเกมมันทำให้ทุกอย่างไม่ดีส่วนมาคาแรชฟอร์ดผมคิดว่าบางทีเขาควรต้องตั้งคำถามกับตัวเองจริงจังได้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ออกสตาร์ทเกมนี้คือเขาต้องทำอะไรมากกว่านี้เนื่องจากสโมสรและผู้จัดการทีมคาดหวังจากเขามากกว่าที่เห็นเกมนี้เขาถูกส่งลงมาและบอกได้เลยว่าน่าผิดหวังเพราะเมื่อผู้เล่นอย่างเขาถูกจับนั่งสำรองพอถูกส่งลงมาเขาต้องทำหน้าที่ให้ได้เขาต้องทำเพื่อให้เห็นว่าผู้จัดการทีมตัดสินใจผิดแต่พอเขาแสดงผลงานออกมาได้แค่นั้นมันก็สะท้อนในตัวว่าที่เทนฮากทำนั้นมันถูกแล้วนอกจากนี้ผมยังคิดว่าพวกเขาใช้จ่ายเงินเยอะมากใน สองถึงสาม ปีหลังจำนวนเงินขนาดนั้นผู้คนก็ย่อมคาดหวังให้พวกเขาก้าวไปอยู่ในเฟรมลุ้นแชมป์แต่ที่สุดแล้วผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำได้อีกในปีนี้ผมคิดว่าพวกเขายังตามหลังแมนซิตี้และอาร์เซนอลอยู่มาก